ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำหลานคนหนึ่ง คนนี้ ไม่ค่อยชอบซ้อมเลยเท่าไหร่หรอกแต่ชอบแข่ง
อืม
คือชอบ compete นะโอมนะคือชอบ compete ถามจำนวนถ้วยที่ผมมึนอยู่
ใช่ครับ
40-50 ถ้วยบางทีบอก หรือ 70 ถ้วยเลยนะเดี๋ยวไปฟังเอาเองแล้วนะครับ หลานคนนี้เนี่ยอายุ 8 ขวบกว่าๆเล่นกอล์ฟมา ก็ช่วงสักอายุ 4-5 ขวบนะครับ คุณพ่อก็ส่งให้เล่นกอล์ฟ บอกได้เลย ผมชอบนักกอล์ฟที่ชอบแข่งขันเนี่ยชอบ compete เนี่ยนะ มันต้องไปเจออะไรเยอะแยะ วันนี้ครับเรามาเจอหลานอยู่คนเดียวเป็นนักกอล์ฟจาก Sport Club หรือราชกรีฑาสโมสรเนี่ยนะฮะที่อยู่ที่ใจกลางเมืองเนี่ยนะครับ น้องเวล สวัสดีครับ น้องเวลครับสวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
พ่อครับสวัสดีคุณ
สวัสดี
สวัสดี
พ่อนะ
ครับ
ครับ
ฮะคุณพ่อนุก
สวัสดีครับ ครับ
นุกใช่ไหมครับ
ครับ
เวล จริงหรือเปล่าว่าเรามีถ้วยกี่ใบก่อนอื่นก่อนจะแนะนำตัวเนี่ย แข่งมาตั้งแต่5 ขวบได้ไหม
สี่
4 ขวบ
อืม
ก็ตั้งแต่ไฟเด็กๆ
4 ขวบนี่แข่งเลยคือเริ่มเล่นกอล์ฟจริงๆเนี่ย3 ขวบใช่ไหมที่คุณอาดูในประวัติแข่งขันครั้งแรก4
ใช่
ขวบ
ถ้วยกี่ใบนะ กี่ใบนะ
78ใบครับ
78ใบครับ
แข่งกันทุกวันหรือเปล่าเดี๋ยว 78ใบ
ในระยะเวลาการแข่งขัน4 ปีคร่าวๆนะถ้าแข่งตั้งแต่4 ขวบตอนนี้8 ขวบ
คือหลานๆเนี่ยสมัยนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันนะสำหรับเด็กๆเยอะนะครับ แล้วก็ บอกได้เลยนะซ้อมกอล์ฟเยอะก็ไม่เท่ากับเล่นกอล์ฟเยอะ
อืม
เล่นกอล์ฟเยอะก็ไม่เท่ากับแข่งขันเยอะเอางี้ดีกว่า
ถูกถูก
นะถึงจะเก่งอ่ะ เวล แนะนำตัวหน่อยสิ นี่กล้องตัวนู้นนะครับว่าเราชื่ออะไรจากโรงเรียนอะไรครับเชิญเลยครับเวล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตพลวณิชวรพงศ์ครับ
โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียน International School of Bangkok ISB นะครับ
เกรดอะไรแล้วครับตอนนี้
อยู่เกรด3อยู่ซัมเมอร์ครับกำลังจะขึ้นเกรด 3
ซัมเมอร์ กำลังขึ้นเกรด 3
กำลังพูดเกรด 3โอ้อย่างนี้ก็ภาษาอังกฤษเก่งแล้วสิ
อืมงั้นคุณอาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษหรือจะภาษาจีนเลือกเอา
ภาษาอังกฤษเลยเลยไหม
ภาษาอังกฤษ
<laughs> คือผมชอบ
อืม
โตขึ้นหล่อหล่อสุดว่านักกอล์ฟหล่อหล่อนะ
อืมรอ รอนะ
เดินมานี่หล่อเลยแหละ
ต้องบอกคุณแม่อยู่หลังกล้องนี่เตรียมตัวได้เลยนะครับโหในบ้านไม่แห้งแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย
<laughs> คุณพ่อครับคุณพ่อครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนุกทศพรวณิชวรพงศ์นะครับเป็นคุณพ่อของน้องเวลครับ
ทำงานอะไรทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างเดี๋ยวเผื่อว่าจะนะ
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับตอนนี้
ครับทำธุรกิจส่วนตัวเป็นสมาชิกที่
ครับ
RBSC
RBSC ครับ
RBSC เราโตมาจากที่สนามกอล์ฟแห่งนี้เลยใช่ไหม เล่นบ่อยไหม
อืม
อาทิตย์หนึ่งเล่นกี่วัน
2 วันแล้วก็ไปแข่ง
สองคือพูดง่ายๆว่าชอบแข่งนะชอบแข่ง
ชอบแข่งชอบการแข่งขันเนี่ย ก่อนที่จะไปถึงตรงแข่งขันอยากจะรู้ว่า อะไรถึงทำให้ น้องเวลเนี่ยมาเล่นกอล์ฟครับ
เล่นกีฬาอะไรบ้างดีกว่าเออ
อ่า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 เล่นกีฬาอะไรนอกจาก
เล่น
เห็นบอกเป็นนักกีฬานี่คนนี้ใช่ไหมคุณพ่อ
กอล์ฟไหม
ใช่ครับ
เล่นแบดมินตันกับเล่นฟุตบอลครับ
อืม
เล่นกอล์ฟด้วย
กับ
ชอบอันไหนมากที่สุด
เอ่อ ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเออจะเป็นนักกีฬาต้องแบบนี้ไง
อ่า
ยกคือบอกได้เลยนะเวลาผมคุยกับหลานๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ พวก8 9 ขวบ10 ขวบผมไม่ได้ expect หรือคาดหวังอะไรมากอยากให้รักกีฬา
อืม
แล้วก็แต่ถ้วยขนาดนี้มันมากเกินไปอะนะ ได้ถ้วยเยอะ แล้วก็คุณพ่อใครเป็นคนที่แนะนำให้
เล่นกอล์ฟใช่ไหมครับ
เล่นกอล์ฟใช่
คือผมอะครับอยากเล่นกอล์ฟตอนเมื่อตอนที่เขาอายุประมาณ3 ขวบ
อืม
แล้วพอผมก็ไปซ้อมที่
เออ
sport club เนี่ยแหละครับตีซ้อมได้เรียนกับโปรที่นั่น
เออ
แล้วเขาก็มาด้วย
ตามมาด้วย
ตามมาด้วยแล้วเขาก็มีไม้พลาสติกของเขาอันหนึ่ง
ตามสูตรเลยเด็กๆนะโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กนะ
ตามสูตรเด็กเลยผม โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กสักแป๊บเออเขาก็ตีโดนแหละครับ
เออ
ผมโปรที่นั่นก็บอกโอ้ตีโดนแต่ตอนนั้นประมาณแบบ3 ขวบเองอะไรเงี้ยครับโปรก็บอกว่าโหดูมีแววนะนี่การแบบถ่ายน้ำหนักการ movement มีทรง
อืม มีทรงมีทรง
คือสรุปง่ายๆคุณพ่ออยากเล่นเนี่ย
ผมมาอยากเล่นครับก็เลย
แล้วเลยเขาอ้างไปอย่างนั้นแหละ
ใช่จริงๆก็เริ่มพร้อมๆกันครับจริงๆแล้ว
ไอ้คุณพ่อนี่เป็นนักกีฬาด้วยไหม
<laughs> ผมเป็นนักกีฬาด้วยครับ
เพราะดูจาก
อ่า
ทรงแล้วเนี่ยเป็นนักกีฬา
เป็นจริงๆเป็นนักรักบี้ครับผม
โอ้เป็นนักรักบี้
โห
ครับผม
เออพวกนักบอลนักรักบี้มันตีกอล์ฟไก่ทุกคนนะไม่รู้มันช่วงล่างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ผมมีรุ่นน้องเป็นนักรักบี้
นักรักบี้ที่ไหนครับ
รักบี้อยู่ จริงๆตอนนี้เล่นให้สโมสร RBSC นี่แหละครับแต่เก่าเป็นOV
ใช่
ครับ
อ๋อมีแก๊งโอวีนี่เขากลุ่มใหญ่นะ
สรวุฒิ แก๊งโอวีนี่รุ่นน้องผม รุ่นน้องผมก็โอวีครับคุณบิ๊กนี่โห
นั่นแหละครับสนิทเลยครับ
อ๋อสนิทกันเขาอยู่
<laughs> ครับ
RBSC เหมือนกันคุณบิ๊กนี่
ใช่ครับ
หล่อนะ
โหตีไกล
ครับ
บิ๊กก็หล่อนะ
ตีไกลด้วย
ดีไกล
พวกนี้มันเพราะมันอาจจะขาแข็งแรงอะนะคราวนี้คือรักบี้ไม่รู้จะชนกับใครแล้วก็ยังเล่นในสปอร์ตครับแต่ว่าอยากเล่นกอล์ฟ
เล่นกอล์ฟครับเพราะว่าเล่นได้ นั้นอายุเยอะก็ยังเล่นได้ครับรักบี้อาจจะ
อืม
ต้องน้อยลงนิดนึง
แล้วเวลอยากเล่นรักบี้เหมือนคุณพ่อไหม
เวล เอออยากทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออเพราะว่ามันอันตราย
เออเจ็บตัวนะเรื่องอะไร
อืม
คุณพ่อเคยดั้งหักแล้ว
โอ้มันต้องเรื่องหักเรื่องปกติเวลาเล่น เล่นเล่น รักบี้เนี่ยขาหักขาไหล่หลุดเนี่ยไม่เอาเราไม่เอาใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยพ่อพาที่สปอร์ตคลับเนี่ยตีกันเราตอนเด็กๆเนี่ย ไปเวียงเวียงชอบไหม คุณพ่อเริ่มต้นโดยให้โปรจับหรือคุณพ่อจับเอง
ตอนแรกผมก็จับให้แต่ผมก็ไม่ได้เก่งครับสุดท้ายก็ต้องให้โปรเป็นคนจับ
เออนึกแล้วเชียวคืออย่าง
อืม
<laughs>
ว่านะครูจะเก่งกว่านี้เริ่มต้นจากพ่อจับก็เป็นแบบนี้
อ่า
ไม่น่าจะได้
<laughs>
ต่างคนต่างก็ไปกันไม่รอด
<laughs> ไปก็ไม่ถูกใช่ครับ
อ่า
ที่นั่นเขาก็มีโปรเก่งหลายคน
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากโปรชื่ออะไรจำได้ไหมเอ่ย
โปรเล็กครับ
อ๋อโปรเล็กโปรเล็กนี่เขาก็อยู่มานานนะเขามีความรู้นะเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยโปรเล็กแกเก่ง
ใช่ครับ
เพราะว่าผมก็อยู่ที่นั่นโปรเล็กรู้จักกันดีที่สปอร์ตครับ
ครับ
เรา เริ่มแข่งขันเนี่ยทำไมถึงชอบแข่งขัน
เพราะว่ามันมีถ้วยให้ด้วย
นั่น
อืม
คือมันนะเวลาไปได้ถ้วยอ่ะ จากเขี่ยป๊อกแป๊กสนุกสนานเฮ้ยเขาเอาจริงดูท่าทางมีทรงอ่ะมีเก่งอ่ะ
อืม
สักตอนอายุเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วผม ให้เริ่มไปแข่งตอนประมาณ4 ขวบครับ
ก็ตะเวนแข่งสนุกสนานเจอเพื่อนๆตามสูตร
ใช่ก็คือ ใช่เขาอยากเนี่ยแหละครับได้ให้ moment เขาได้แบบเล่นกีฬาแล้วรู้สึกว่าเออแบบมีการรับรางวัลมีการแข่งขันมีการอยากให้ฝึก
มีเป้าหมาย
ใช่มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ากีฬาก็เป็นเครื่องช่วยให้เขาน่าจะเติบโตมาเป็นเด็กที่มีแบบรู้แพ้รู้ชนะ
มีเป้าหมาย ครับ
เรารู้เพราะเรารู้สึกว่าเขาเฮ้ยเขามาทางนี้ได้เก่งเนี่ยอายุเท่าไหร่
มี ใช่ ประมาณ4 ขวบได้ครับประมาณนั้น4 ขวบครึ่งประมาณนี้ครับ
เห็นแววแล้ว
เห็นแววเพราะว่า ผมก็คือไป ออกรอบกันเล่นๆเนี่ยแหละครับ
เออ
แล้วก็เขาก็จะพาเขาไปตีด้วยพาไปออกรอบด้วยเลย <laughs> แล้วก็เพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวใช่ไหมครับเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันเขาก็ไปออกอาจจะแบบพาสี่ไปตีเริ่มแบบว่าตอนนั้นเด็กมากก็หน้าเกณฑ์50 ละ
เออ ใช่ หน้ากรีนหน่อยอะไรทำนองนั้นที่สปอร์ตครับ
ใช่คือเขาก็ตีโดนครับ
โดน
พอโดนผมก็รู้สึกแล้วเขาก็พยายามยังอาจจะท่าไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดแต่ว่าเขา enjoy มากตรงนั้นผมก็รู้สึกว่าอืม
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นหลักสำคัญแหละว่าลูก enjoy กับมัน
ใช่ครับ
ไม่ได้ไป force ให้เขาต้องเล่น
ไม่เลยครับ
ใช่ใช่อืม
แล้วตอนนี้มาถึงตอนนี้เลย เห็นได้ข่าวว่าเราตี รับถ้วยมาเยอะแล้วไม่ต้องคุยแล้วตอนนี้อยู่ flight อะไรครับคลาสอะไรคลาสอะไร
อยู่คลาส E-boy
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 E-boy ถึง D-boy
ก็ประมาณ8 ถึง 11 ขวบอะไรทำนองนั้นอยู่ในช่วงนั้น
ใช่ครับ
ช่วงนี้มีเด็กเล่นเยอะแล้วก็มีเก่งหลายคน
ใช่ครับ
เริ่มแข่งขัน4ขวบตอนนี้8ขวบเลเซเล่กลมๆแข่งมา4ปี ปีละ10ถ้วยเดือนละถ้วยแล้วกันอะ
อีกหน่อยเป็นทีมชาติขึ้นมาเขาบอกว่ามาจากสถาบันไหนนี่เรื่องใหญ่นะ
เออ อืม น่า
เพราะว่าในต่างประเทศนี่สำคัญมากว่า
โอ้ไม่ธรรมดา
นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาจากที่ไหน
อืม
ใช่ไหม
จำ
อย่างบางคนเนี่ยอย่างแชมป์ PGA เนี่ยเขา หรือนักกอล์ฟเก่งๆเขาบอกเขามาจากยูเนี่ยโอ้โหเป็น
อ่า
อืม
ชื่อเสียงนะ
ใช่น้องเวลจำได้ไหมว่าแชมป์แรกของตัวเองที่ได้ถ้วยที่หนึ่งเลยครั้งแรกเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่สนามไหน
อืม โอ้จำไม่ได้แล้วมั้ง
โอ้อายุประมาณกี่ขวบ
ตอนประมาณ5 ขวบ
5ขวบที่ไหนครับ
จำไม่ได้ รายการ TKG
อ๋อ
กบินบุรี
อืม
KKG
กบินบุรี
ก็ไม่
กบินบุรี
กบินบุรีนี่สนามไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายนะ
ถามจริงเวลาเราไปดูเขาเล่น
ครับ
เขาเก่งกว่าเด็กคนอื่นไหม เอาว่าแบบตรงๆเลย
ด้วยร่างกายเขาดีกว่าครับเขาอาจจะในรุ่นเขาอาจจะดูแบบตัวสูง
อืม
สูงอืม
แล้วก็บวกกับเขาเล่นหลายๆกีฬาผมรู้สึกว่าจากที่ผมมองนักกีฬาคนหนึ่งใช่ไหมครับเขาก็เป็นคนที่มีขาที่แข็งแรงตัวที่แข็งแรงก็ทำให้เขาได้เปรียบเพื่อนตรงที่ว่าเขาอาจจะได้ไกลกว่าเพื่อนในรุ่น
ดี
อยู่ในระดับหนึ่งครับ
อืม
8 ขวบ ตีกี่หลาหัวไม่หนึ่ง
185
โหไกลนะ
8 ขวบเท่านั้นเองอ่ะ8 ขวบอย่าลืมว่า8 ขวบตีกอล์ฟสนุกแล้ว ไม่ใช่มาป้องแป้งป้องแป้งอยู่20 หลา30 หลาไม่ใช่นะ <laughs> เราซ้อมยังไงหมายว่า7 วันเนี่ยวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยเรามีซ้อมตอนเย็นตอนเช้าหรือว่าไปออกรอบตอนไหนครับ
ช่วงถ้าเป็นช่วงที่เรียนอยู่ก็จะซ้อมหลังเลิกเรียนวัน อังคารกับวันพฤหัส
อืม
แล้วก็จะเป็นซ้อม
มาซ้อมที่ driving range หรือออกรอบครับ
ซ้อมที่บ้านครับมี simulator อยู่
พ่อมี simulator ลงทุนนะ
อื มลอง
ใช้ลูกเป็นข้ออ้าง
แล้วก็เครื่อง Foresight
กำลังจะพูดว่าจริงๆแล้วแม่ก็อย่างที่บอกว่าเริ่มเล่นกอล์ฟเนี่ยเริ่มเล่นพร้อมลูก
พร้อมกัน
แล้วจริงๆแหละไอซิมเนี่ยไม่ได้อะไรข้ออ้างบอกผบทบว่าถ้ามันมีนะแม่นะเนี่ยลูกก็ไม่ต้องไปไกลซ้อมที่บ้านได้ทุกวันนะ
แล้วมีอนาคตไหมอ่ะ
จริงๆพ่ออยากได้
ครับ
คุณพ่ออ่ะ
ครับ
อ๋อคุณพ่อเลย
ยังมองไม่ค่อยเห็นครับให้ส่ง
<laughs> นะ
เวลาให้ลูกครับเวลาให้ลูก
โอ้ คนที่โชคดีนะมีห้อง
อืม
เล็กๆหรือเป็น
ไม่เล็กใหญ่ใหญ่
ใช่
โอ้ว้าวใหญ่เลย
อืม
เรา
แล้ว คิดว่าที่ตัวเองชอบที่สุดเนี่ยในเกมกอล์ฟของตัวเองเนี่ยลูกอะไร
เออ ลูกสั้นลูกพัตลูก drive ลูกไหนที่เราชอบที่สุด
ได้ลูกพัตอืม
Approach
approach
ทำไม
เพราะว่าแบบ มัน ถ้าสนามหญ้าแบบเนียนๆหน่อยอะ
เออ
ถ้าหญ้าแข็งมันก็จะเจ็บมือ
เออฮะ
อืม
แต่ถ้าหญ้าเนียนมันก็จะแบบ ไดบะมันก็จะออกมามันจะนุ่มๆอะ
อื ม
เออนี่โคตร
มันจะแบบ feel good ใช่ไหมมันจะแบบ
ไหนเล่าสิเห็นได้ข่าวทำเบอร์ดี้อะไรติดติดกันอะไรยังไงนะเมื่อกี้หลังไมค์เนี่ยยังไงนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังสิครับ
อืม
คือตอนยังอยู่คัด F อยู่นะครับ
เออ
อืม
คือตีก็ตีปกตินั่นแหละแต่ว่า คือในที่ระยะมันก็สั้นอะ
อือฮึ
ก็แล้วเวลเป็นเด็กที่ตีไกลอยู่แล้วก็มันก็จะตี
เข้าไปจอเลย
driver ก็ เหลือ20หลาชิปไป แล้วเวลเป็นคนที่แบบชิปมันก็เหลืออยู่แบบ59อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็พัต ลงบ่อย
เห็นบอกว่าเล่นที่ไหนนะเล่นหรือแข่งที่ไหนทำมันกี่เบอร์ดี้ติดนะ
11
อ่ะไม่ใช่
11
11
11เบอร์ดี้
กี่วันกี่ราว
1 วัน
หนึ่งวันโอ้
โอ้
นี่ผมบอกแล้วไงครับว่าคนที่ approach ดีเนี่ยเบอร์ดี้มันจะมานะแต่ว่าแปลว่าชอบ
อืม
approach คือเหล็กมันต้องคมอ่ะเรายังไม่เน้นนะว่าจะต้องโหเก่งอันนู้นอันนี้เนี่ยแต่ว่ามีแวว
ใช่
ครับ
พัดดีไหม
พัด
ดี
ถือว่าดีครับ
เพิ่งเปลี่ยนพัตเตอร์
เพิ่งเปลี่ยนพัตเตอร์ด้วย
<chuckles>
ทำไมอ่ะคนเปลี่ยนพัตเตอร์เขาต้องพัตไม่ดีเนี่ย
ไม่แต่คือมันก็คือพัตเตอร์ของพ่อ
เออ
<laughs>
เราต้องเอาพัตเตอร์ที่แพงกว่าพ่อหน่อยนึง แปลว่าเป็นคนพัตดีคือบางคนนี่ approach ดีแต่มันพัตไม่ลงอ่ะเวลาแข่งขันระดับมืออาชีพนะ
อ่า ใช่ใช่ก็เหมือนที่เขาพูดกันไว้ครับ drive for show putt for money
อืม
จะได้เงินรางวัลจะได้อันดับเนี่ยพัตเนี่ยไปวัดกันบนกรีน
แล้วเราอ่านไลน์เป็นไหมล่ะหมายความว่า
เป็นแล้วแต่ดูยังไงมันก็ไม่มี
มันเลี้ยงเอียง แน่นอนดีเวลาไป
แต่ว่าอยู่ดีมันก็โผล่ออกมาเลย
แล้วเราชักชำนาญไหม
ว่ามันเป็นเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีโฟมเป็นโฟมแบบ
ไอ้สิ
อืม
สมมติว่าแบบลูกกอล์ฟมันกระทบมันจะได้ไหมนี่
แล้วเราจำได้ไหมมัน
แล้วสมมุติว่าถ้าลูกกอล์ฟมันกระทบอ่ะแล้วถ้ามันแบบ ขึ้นมานิดนึงมันจะเกิดเนินแล้วมันจะ
อืมสกอร์ดีที่สุดที่ตัวเองเคยทำได้เท่าไหร่ครับเวล
9 under
9 under
ไอ้จริงนะ มันมีอยู่สนามหนึ่งอะได้ทั้ง albatross ได้ทั้ง eagle
โอ้โห
เฮ้ย
ในหนึ่งสนามนี่คือมีครบเลยพาเบอร์ดี้
บอลทอนี่พาสี่ตี
อัลบา
พาห้า
ทีเดียวลงหรือพา
ทอส
พาห้า
ห้า ตีสองลง
อีเกิลอัลบาทอส
ที่วอเตอร์มิล
ที่วอเตอร์มิล
ที่วอเตอร์มิลโอ้วอเตอร์มิลนี่สนามเก็บตัว <laughs> ทีมชาตินะ สนามไม่ธรรมดาแล้วมี hole in one ยังครับ
ไม่
มีแล้วกี่ครั้ง หนึ่งครั้ง
แล้วเป็นไงครับ
ครับ
ทางบ้านหมายความว่าเราสนับสนุนละคุณปู่คุณย่าอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
สนับสนุนไหมครับ
สนับสนุนครับจริงๆที่บ้านก็เล่นกีฬากันทุกทุกคนแล้วก็
อืม
อืม
คุณแม่ก็สนับสนุนให้เล่นกีฬาอยู่แล้วครับก็เลยโหยิ่งหลานตีกอล์ฟด้วยเขาจากเขาแบบไม่เคยดูก็โหมันยังไงเริ่มแบบสนใจอ๋อคะแนนคิดยังไง
อืม
กอล์ฟเขาแข่งกันยังไงโหแล้วเขาก็แบบเป็นคนชอบธรรมชาติจริงๆเขาชอบไปเชียร์
อืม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 
เวลาไปเชียร์เขาจะโอ้โหสนามมันสวยนะบรรยากาศดีทีนี้ยิ่ง
คือหลานเล่นคนเดียว happy กันทั้งบ้านทั้งตระกูลทั้ง
แฮปปี้แฮปปี้
เออ
สองตระกูลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน
ถือถ้วยมาคือ อะไร
ใช่ครับ
อันนั้นก็ถูกนะแต่ว่าไป เล่นกีฬาอย่างอื่นมันไม่ค่อยได้ถ้วยไง
อ่
อืม
ใช่ไหม
า
อันเนี้ยพูดถึง
อันนี้มันได้ถ้วยไงฟุตบอลนี่ได้ถ้วยยังไง
ได้ถ้วยได้ถ้วยแล้วในวันที่เราแพ้ล่ะเราความรู้สึกของเวลเป็นยังไงบ้างเอาวันที่ตีไม่ดีวันที่แพ้
ตีไม่ดีมีไหมมันต้องมีวันตีไม่ดีไปแข่งขัน
ตีไม่ดีก็กลับไปซ้อม
ตีไม่ดีก็กลับไปซ้อม
เออ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึก ผิดหวังเสียใจเศร้าไหม
ก็ ไม่ก็แบบ เราก็ต้องถ้าเราผิดเราก็ต้องกลับไปซ้อมแล้วถ้ารอบหน้าก็ มันจะมีรายการ2 วันอะ
อืม
ถ้าเป็นรายการที่สนามอยู่ใกล้บ้านอะก็จะนอนที่บ้านถ้าตีวันไหนตีไม่ดีก็จะกลับไปซ้อม
ครับ
ซ้อมเสร็จก็จะนอนแล้วก็จะกลับมาตี
เยี่ยม
เนี่ยผมบอกได้เลยนะท่านผู้ชมครับ
อืม
ผมชอบฟังเด็กอายุ 8-9 ขวบขนาดนี้เนี่ยคิดอย่างนี้ได้ไง
ใช่
เล่นไม่ดีต้องกลับไปซ้อมต้องอย่างนั้นเนี่ยเราไปถามเด็กคนอื่นเนี่ยไม่เป็นนะไม่ใช่ว่ากีฬากอล์ฟผมคิดว่าเป็นกีฬาซึ่งทำให้ครอบครัวได้ใกล้ชิดกัน
อืม
ครับ
อยาก เป็นนักกอล์ฟอาชีพไหมอันนี้ถามแบบสนุกสนุกเราคงไม่เคยคาดหวังขนาดนั้นอยากเป็นเหมือนในทีวีไหมที่เขาชนะถ้วยใหญ่ๆได้เงินเยอะๆอ่ะ
อยาก
จริงเหรออยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพไหม
อยาก
หรือว่าอยากเป็นหมอเอาสักอย่างหนึ่งพ่อแม่อยากให้เป็นหมอมั่ง
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ตีกอล์ฟดีกว่า อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพดีมากยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราซ้อมให้เก่ง อยากเป็นนักกอล์ฟทีมชาติไหม
เป็นแล้ว
เป็นเยาวชนนะ
เป็นเยาวชนรุ่นเล็ก
เยาวชน
แล้วต้องติดธงชาติไทยไหม
ติดแล้ว
ติดแล้วด้วย
มีที่ถุงกอล์ฟกับที่เสื้อ
แล้ววันนี้มันไม่ใส่มานี่เรื่องใหญ่
อืมหืม นั่นน่ะสิ
คุณพ่อไม่ให้ใส่
นะ ทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้นี่ต้องเอาธงไตรรงค์ติดไปไหนเดิน
ต้อง เนี่ย
นี่ผมทีมชาติ
คุณลุงคุณอายังไม่
ใช่
ได้ติดเลยส่วนมากก็แอบมาติดกันเอง
โอ้โห อืม
ไม่ได้ โหเนี่ยเป็น แล้วก็มีแผนงานยังไงครับเดี๋ยวก่อนถามนิดนึงขุนลูกชายบ้างหรือเปล่ากินเยอะๆเดี๋ยวตัวใหญ่เหมือนพ่อเนี่ย
คือจริงๆก็เรื่องโภชนาการเรื่องใหญ่ที่สุดเลยครับสำหรับเด็กๆก็พยายามบอกให้เขาทานแต่
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะ
ตอนเด็กๆก็กินอะไรให้ก็ทานแต่ว่าโตก็เริ่มจะมีแบบว่า
เริ่มเลือกแล้ว
เริ่มเลือกขึ้นเริ่มอะไรก็พยายามบอกเขาว่าอาหารเป็น
เริ่มเลือก
อ่า
นม
อืม
ใช่
เยอะๆเนื้อนมไข่นะเห็นนักกอล์ฟเขาตีกัน300หลา330ไหมฟิวตัวใหญ่
ใช่ครับ
อืม
ทุกคนเลย เขามีความสุขการเล่นกอล์ฟไหมครับสำคัญที่สุดเลยนะเล่นอะไรก็แล้วมันต้องมีความสุขไหมโอม
ใช่ถูกต้องถูกต้องมีความสุขไหมครับเออเล่นกอล์ฟมีความสุขไหม
นั่งดี
happy เลยใช่ไหม
ได้ตังค์ด้วยอ่ะพอชนะปั๊บ
อ่า ได้ถ้วยได้รางวัลอัดฉีดได้เงินโอ้ครบ
แม่คุณปู่คุณย่าคุณตา ในใจจริงอยากให้เล่นกีฬานะตอนนี้เขาเล่นอยู่3ละฟุตบอลใช่ไหมแล้วก็อะไรนะ
แบบ
แบดมินตัน
แบดมินตันกอล์ฟอยากให้เล่นอะไร
แล้วกอล์ฟ
ๆถ้าเกิดเป็นผม
ถามคุณพ่อถามคุณพ่อ
อ่า
กอล์ฟกอล์ฟ
<laughs> คือจริงๆแล้วก็จริงๆถ้าเกิดตัวตนผมจริงๆก็อยากให้เขาเลือกแต่ถ้าเกิดตัวผมเองผมก็มองเห็นแล้วผมเล่นมาหลายกีฬา
เออ
อืม
ก็
ครับ
มองว่ากอล์ฟมันระยะยาวที่สุดแล้วก็ผมก็
อืม
enjoy ด้วยถ้าเกิดเขาเล่นด้วย เล่นกันทุกคนในครอบครัวมัน
มันระยะยาวนะมันเล่นได้เดี๋ยวอายุ
ใช่
70-80นะ
สนุกมาก
คือจริงจริงๆแล้วก็เป็นวีซ่าอีกหนึ่งใบนั่นแหละ
ใช่
โหลแม่เดี๋ยววันนี้ไปออกรอบกับลูกนะ
โอมไม่ใช่ละอันนั้นโอมไม่ใช่ละนะ
อ่ะไม่ เอาเหรอเหรอ
แต่ว่า แต่ถ้าเผื่อว่าเกิดเขา ไปถึงระดับมืออาชีพนี่อยากให้ไปไหมหรืออยากให้เป็นหมอหรือเขาอยากเป็นอะไรผมอยากให้เป็นหมอทั้งไง
อยากจริงๆอยากเป็นอะไรให้เป็นหมดแต่ถ้าเกิดเป็นมืออยากไปถึงมืออาชีพได้ผมก็สนับสนุนเต็มที่ครับจริงๆก็ดี
เอาอะไรกีฬาอะไรเป็นมืออาชีพ
ก็กอล์ฟเนี่ยแหละครับ <laughs>
กอล์ฟเนี่ยฮะชนะ PGA ทัวร์นะ พ่อแม่ไม่ต้องทำงานเลย เมื่อวานเนี่ย เมื่อ US Open เนี่ยชนะมัน4 ล้านกว่าเหรียญใช่ไหมคูณมานี่งงนะ150 50 ล้านนะ อยากได้ไหม ซ้อมให้หนักกว่านี้กินให้ตัวใหญ่
อืม
นะแล้วก็ไปบอกเดี๋ยวเอาถ้วยไปที่โรงเรียน ISB ครับ
<laughs>
เด็กของท่านนั่งอยู่ที่นี่วันหลังก็ถ้วยมาด้วยสร้างชื่อเสียงต้องมี scholarship กันบ้างนะฮะ
ใช่ นี่
อาจจะไม่ต้อง 100% ก็ได้นะอ่ะวันนี้เราก็คุยกันมาเยอะนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่สุด well กล้องตัวนั้น
<laughs>
ฝาก แฟนคลับ ที่โรงเรียนเพื่อนเพื่อนหรือญาติพี่น้องบอกให้ช่วยเชียร์ผมหน่อยครับลองพูดสิ
อ่า
ได้ไหม เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับเวลาผมไปแข่งขันในกล้องตัว
อ่า
อ่าอ่า
นู้น
อืม
ได้พูดได้
พูดได้เลย
พูดได้ พูดได้เลยช่วยตามติดตามผมหน่อย
พูดอย่าง
ช่วยติดตาม
ครับผมชื่อนี้
ติดตามได้ที่ไหนมีโซเชียลมีเดีย
ได้กล้องนี้เลย
ไอจีไงเอาไป
อะไรไหม
ผมมี IG ด้วยนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ
อืมก็เดี๋ยวเราขึ้น IG ให้นะครับในกราฟิกก็ไปติดตามกันได้กับ
เราขึ้น IG ให้ บางคนอาจจะทักมาได้นะครับว่าเริ่มหัดเล่นกอล์ฟยังไงอยากให้
หนุ่มน้อย อืม อ่า
น้องๆช่วยเล่นเหมือนอย่างเวลหน่อยนะครับอะไรทำนองนี้
แล้วก็
แล้วก็โรงเรียนเดี๋ยวตอนนี้ ISB จะตามแล้วว่าเราไปถึงไหนแล้วพวกนี้เก่งไงคุณพ่อครับ
ครับ
ผมอยากจะก่อนที่เราจากกันผมอยากจะให้คุณพ่อฝากให้กับครอบครัวทางบ้านเนี่ย ที่เขากำลังดูอยู่อยากให้ลูกหลานเล่นกอล์ฟแล้วก็ ลูกหลานเนี่ยจะรักกีฬานี้ไปได้ยังไงเพราะบางคนเนี่ยเล่นแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรเท่าไหร่เนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
ช่วยแนะนำครอบครัวทางบ้านนิดนึงครับหลานๆทางบ้าน
ได้ครับผมมองว่าถ้าเกิดทางบ้านนะครับอยากให้ลูกๆหลานๆเล่นกอล์ฟนะครับจริงๆแล้วเรื่องของ เขาเรียกบรรยากาศแล้วก็เรื่องของ อ่า environment ต่างๆเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นอย่างเวลเงี้ยผมก็พยายามแบบชวนเขามาที่สนามกอล์ฟหรือว่ามีอุปกรณ์กอล์ฟเด็กวางเอาไว้บางครั้งก็เขาก็ยังโอ้ไม่อยากตีหรือแต่วันหนึ่งพอเขาเห็นเราตีหรือว่ามีอุปกรณ์พวกเหล่านี้อยู่เขาจะทำให้เขาอะหยิบจับมาได้
อืม
แล้วสมมติว่าถ้าเกิดเขาเริ่มที่จะจริงจังมากขึ้น พ่อแม่เนี่ยแหละครับต้องคอยเป็น เขาเรียกว่าลมใต้ปีกคอยเสริมแต่อย่าไปกดดันเขาหรือ
อืม
ครับ
ว่าอย่าไปบังคับเขาผมว่าเรื่องนี้สำคัญเพราะว่า อยากให้คือต้องมองที่เป้าหมายก่อนว่าการที่ลูกตีเนี่ยเขาตีด้วยความสนุกเริ่มต้นทุกคนเนี่ยนะครับอยากมันสนุก อยากให้มันมีอารมณ์ของความสนุกเนี้ยไปเรื่อยๆยันโตยันอย่างนี้ไปตลอดแต่บางคนอาจจะไปหวังผลแค่ว่าต้องชนะต้องเก่ง
กดดันกันไปเลย
กดดันเกินไปความสนุกที่เคยได้เนี่ยผมว่ามันจะไม่เหลือหรือว่าบางทีก็อาจจะเลิกเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ระหว่างทางที่เขาเด็กจนถึงโตจนถึงอาจจะ เป็นโปรหรือว่าอาจจะเป็นระดับโลกต่อไปผมว่าระหว่างทางนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเล่นได้ยาวขึ้นครับ
อืม
เวล
ครับผม
เงินอัดฉีดอะจากคุณปู่คุณย่าคุณอาอะไรทั้งนั้นมันทำให้เราสนุกด้วยไหมครับ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ
อืม
นี่คือ Golf Star ที่เราคุยกันแบบสนุกสนานแต่ผมบอกได้เลยครับนี่คือการเริ่มต้นของการที่มีครอบครัวที่มีความสุขมีความสามัคคีกันเล่นกีฬากันแต่บอกได้เลยนะกอล์ฟมันเล่นได้ถึง generation นี่3 generation นะผมเชื่อว่าหลายคนเคยเล่นผมเคยเล่น ลูกผมและคุณปู่ ออกเดินเล่นด้วยกัน3 generation ไม่มีกีฬาไหนแล้วครับ ที่3 generation ออกมาเดินเล่นด้วยกัน ไม่ว่าจะวิ่งแข่งว่ายน้ำมัน
ฮะ
มาพร้อมกันนะครับ ก็นี่ก็คืออีกครอบครัวนะครับสำหรับ Golf Star ในวันนี้ครับ แล้วโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับ Golf Star